อยู่เฉยๆ แล้วมีเงินเข้าให้เราทุกเดือนทุกเดือนไปตลอดชีพ มีใครสนใจที่จะหาเงินแบบนี้บ้างครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ เขาเรียกว่า recurring affiliate นะครับ recurring เนี่ยมันก็คือการที่เราทำ affiliate นะครับกับผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ที่เป็นรายเดือน โดยที่คนมาสมัครผ่านลิงก์ของเราเนี่ยนะครับ แล้วเราได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยบริษัทเจ้าของสินค้าเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้เรานะครับ เป็นจำนวนเท่าเดิมเนี่ยนะครับทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับจ่ายไปจนกว่าคนที่มาสมัครต่อเราเนี่ยเขาจะเลิกใช้สินค้าหรือว่าบริการตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับก็เป็น Affiliate ที่ผมชอบมากที่สุด เพราะว่าผมเหนื่อยครั้งเดียวแล้วเนี่ยสามารถเอาเงินมาให้ผมนะครับทุกเดือนทุกเดือนนะครับไปตลอดชีพ ฟังดูแล้วมันสุดยอดเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครชอบแนวนี้เนี่ยนะครับ วันนี้ไปเจาะลึกกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมเซียนเป็ดครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปเดตวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับวิดีโอนี้หรือว่าวิดีโออื่นๆนะครับ สงสัยแอดไลน์นะครับ หรือว่าทัก inbox เข้ามาในแฟนเพจของผมได้ โดยผมจะใส่ลิงก์นะครับเอาไว้ใต้คำบรรยายใต้วิดีโอนะครับ ก็ทักเข้ามาถามกันได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ผมจะได้มาตอบให้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงการที่เราทำ recurring affiliate นะครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับขายสินค้าที่มีคนเนี่ยจ่ายเงินเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็เจ้าของสินค้าเนี่ยแบ่งเงินให้เราทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าคนที่มาสมัครต่อเราเนี่ยเขาจะเลิกใช้ ซึ่งนะครับสิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า recurring นะครับ ก็คือมีเงินมาให้เราตลอดตลอดตลอดนะครับ นี่คือสุดยอดนะครับ ก็คือปกติเนี่ยสินค้าทั่วๆไปนะครับเขาจะขายครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นครั้งเดียวก็จบ แต่ Affiliate ประเภทนี้เนี่ยให้เงินเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่คือความสุดยอด ซึ่งสินค้าบริการพวกนี้นะครับ มันจะมีลักษณะที่เหมือนกันนั่นคือนะครับ เก็บบริการรายเดือน ต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า SaaS นะครับ SaaS นะครับ Software as a Service แล้วทำไมคนกลุ่มนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าเนี่ยไปใช้บริการรายเดือนเนี่ยเขาจะต้องใช้ไปตลอดด้วย นั่นก็เพราะว่านะครับความกลัวที่จะเสียนะครับฐานข้อมูลลูกค้าที่อยู่ในระบบของเจ้าของสินค้าเนี่ยไป เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าวันนี้เรามี Line Official Account นะครับ เรามีรายชื่ออยู่ใน Line Official Account เนี่ย 50,000 รายชื่อแบบนี้นะครับ แล้ววันดีคืนดีนะครับ Line บอกว่าจะไม่ให้ใช้ฟรีแล้ว จะเก็บค่าบริการแพงหูฉี่เลยนะครับ อย่างเช่น สักรายเดือนเดือนละ 3,000 แบบนี้เนี่ยเราพร้อมจะจ่ายไหม ถ้า list รายชื่อที่อยู่ใน LINE เนี่ยมันสามารถสร้างเงินให้เราเนี่ยเยอะหลายหมื่นหลายแสนต่อเดือนเนี่ยเราก็พร้อมจะจ่ายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่ Line OA นะครับ Line Official Account เนี่ยตอนนี้เขาก็มีแบบ plan ที่เป็นแบบรายเดือนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า Line เขาไม่ได้ทำ Affiliate นะครับ อันนี้ผมก็เลยเปรียบเปรยให้ดูเฉยๆนะครับ ซึ่งนะครับไอ้เมืองนอกที่เขานิยมเนี่ยก็จะเป็นพวกอีเมลนะครับอีเมล Auto Responder ก็คือเรามีรายชื่ออีเมล list เนี่ยอยู่ในระบบของเขานะครับ แล้วเราก็ไม่อยากจะเสียฐานข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ เราก็เลยจะต้องเป็นจ่ายรายเดือนให้เขานะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า recurring นะครับ หรือว่าเราจะมี hosting นะครับ เป็น hosting ที่เอาไว้ทำเว็บไซต์แบบนี้นะครับ บางเจ้าเนี่ยเขาก็จ่ายให้เราเนี่ยเป็นรายเดือนรายเดือนนะครับคอมมิชชั่นนะครับ ก็เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะมองเห็นภาพนะครับ ถ้ามองยังไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูในจอนะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ผมใช้อยู่เนี่ยก็มีชื่อว่า funnelbank.com นะครับ เว็บนี้เนี่ยเขาก็มี affiliate ให้เราช่วยโปรโมทด้วยนั่นก็คือเป็นการไปแนะนำคนอื่นนะครับ ให้มาใช้ระบบของเขานะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าคอมเนี่ย 30%นะครับ มีคุกกี้เนี่ย 60 วัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถหาคนมาใช้ระบบของเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับไปตลอดนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือการทำ affiliate นะครับ ถ้าอยากจะให้มันยั่งยืนเนี่ยนะครับ เราไม่ควรที่จะเอาลิงก์ตรงๆไปโปรโมท เพราะว่าการที่เราไปช่วยนะครับ ส่ง traffic ส่งยิง ad อะไรเข้าไปเนี่ย ไปที่ธุรกิจของเขาเนี่ย มันเป็นการที่เราไปช่วยให้เขาเติบโต แต่เราเองเนี่ยก็จะไม่ได้อะไร ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะมาบอกเลยว่าสิ่งที่เราควรทำนะครับ นั่นก็คือเราก็ต้องเก็บข้อมูลของลูกค้ามาไว้ที่เราก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยส่งไปที่ลิงก์ Affiliate อีกทีนะครับ เราจะได้มีข้อมูลของลูกค้าเก็บเอาไว้กับตัวนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการโปรโมทซ้ำๆ หรือว่าถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเราเองนะครับ นี่ก็คือสุดยอด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าคอมมิชชั่นนะครับ ผมก็ได้นะครับ ซึ่งรายได้พวกนี้นะครับ มันจะส่งมาให้ผมนะครับทุกเดือนทุกเดือนนะครับ อย่างเจ้านี้ก็เดือนละหลักหมื่นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น funnelbank.com นะครับ funnelbank.com นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้สร้าง funnel นะครับ นี่ผมก็มี active subscribe นะครับ subscription เนี่ยอยู่ 5 คนนะครับ คนละประมาณ 5-600 นะครับ เดือนนึงก็ประมาณ 4-5,000 นะครับ ก็คือโอนเข้ามาให้ผมทุกเดือนทุกเดือนนะครับ และอย่างนี้ก็เป็นแบบ hosting นะครับ ก็เดือนละหมื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับ เป็น TubeBuddy นะครับ Commission เนี่ยผมเป็น Super Affiliate แล้วนะครับ ผมได้ค่าคอม 50% ตรงนี้เนี่ยผมก็จะได้เดือนครับคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับส่งมาให้ทุกเดือนทุกเดือนนะ 50% เนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่รวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็มากนะครับ คือผมเน้นทำเนี่ยนะครับผมทำเพื่อที่ว่ามันจะได้ส่งรายได้มาให้ผมทุกเดือนทุกเดือนนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับการที่เราโปรโมทนะครับโปรโมทสินค้านะครับ เราทำไปนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ผมโปรโมทไอตัวเนี่ยไอตัว Funnel Bank เนี่ยนะครับ การที่เราจะส่งลิงก์นะครับ สมมุติว่าผมได้ลิงก์มานะครับ ซึ่งผมสามารถเอาลิงก์นี้นะครับ ไปโปรโมทตรงๆเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ บริษัทนี้มันก็จะโตโตขึ้นโตขึ้น เพราะว่าเราส่งคนมาให้เขา แต่เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือ เราควรทำสิ่งที่เรียกว่านะครับ เก็บอีเมลนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของผมเองนะครับ คือผมก็เก็บชื่ออีเมลนามสกุลนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ มาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็มาดูสิ่งที่ได้นะครับนี่ฮะผมก็จะได้รายชื่อมานะครับ เป็นเบอร์โทรอีเมลนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ พอคนเขากรอกฟอร์มข้อมูลอะไรเรียบร้อยให้เรานะครับ สิ่งที่เราทำถัดมาเนี่ยก็คือเราก็ต้องเก็บคนนะครับ เอาไว้ใน Facebook Group ของเราเอง อันนี้ของเราเองนะครับเสร็จแล้วเราก็ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นลิงก์ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมบอกว่าเราควรจะเก็บข้อมูลลูกค้าเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำเอาไปใช้ต่อนะครับ ใช้ก็อย่างเช่น เราสามารถนำสินค้าเนี่ยไปขายซ้ำได้ในกลุ่มนี้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยวางลิงก์ Affiliate นะครับ ตรงนี้คือลิงก์ Affiliate นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าดูตรงมุมขวาล่างเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นลิงก์ Affiliate ของผมนะครับ นี่คือขั้นตอนการทำนะครับ Affiliate เพื่อความยั่งยืนนะครับ ซึ่งย้ำอีกครั้งก็คือเราก็ต้องส่งคนเข้า landing page ของเรานะครับ funnel ของเรา เก็บอีเมลของเขาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พาเขาเข้าไปในกลุ่มเรา แล้วค่อยวางลิงก์นะครับอีกทีหนึ่ง ซึ่งทำไมคนจะต้องซื้อของของเราด้วยนะครับ เราเนี่ยก็ต้องมีข้อเสนอนะครับ มีของแถมของฟรีแจกอีบุ๊กการที่เรามีอะไรพิเศษให้เขา อย่างเช่นการเข้า Facebook Group มีการที่เราสามารถปรึกษาตัวต่อตัวนะครับ อะไรก็ตามที่สามารถล่อนะครับ ดึงดูดให้เขาเข้ามาซื้อผ่านลิงก์เราได้นะครับ นี่คือการทำเพื่อความมั่นคงนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะโหลดนะครับ ดาวน์โหลด Affiliate ที่เป็นพวก Recurring เนี่ยนะครับ ผมก็ทำ e-book เอาไว้ให้นะครับ ก็เข้ามาที่เว็บผมก็ได้ครับ 100ksecret.co เนี่ยนะครับ แล้วผมก็ใส่ลิงก์เอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็กรอกนะครับ กรอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปดูกันก็ได้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 20 อันนะครับ ที่เป็น recurring แล้วก็จ่ายแพงด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถทำการตลาดได้จากที่ไหนบ้างนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็อย่างเช่นนะครับ เป็นแฟนเพจ เป็น Facebook Group นะครับ เป็น YouTube อย่างผมเนี่ยผมใช้ YouTube นะครับ ปกติเลยเนี่ยผมจะนิยมทำเป็นบล็อกกับ YouTube นะครับ ผมก็จะใส่นะครับ เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับในยกตัวอย่างอันนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะทำวิดีโอขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้นะครับ เนี่ยใส่ลิงก์ตรงนี้ครับ เป็น landing page นะครับ ก็คือเพื่อที่จะให้เก็บอีเมลนะครับ เป็น funnel ที่ผมเตรียมเอาไว้ ก็ประมาณนี้ พอคนเข้ามาเนี่ย แล้วผมก็เข้าไปขายนั้นอีกทีนึงนะครับ นี่ขั้นตอนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองยกตัวอย่างนะครับในการถ้าเราอยากจะสนใจจะทำนะครับพวก Affiliate พวกนี้นะครับ ทีนี้เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็หา keyword ก่อนครับผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือโปรแกรมที่เรียกว่า ClickFunnels นะครับ ClickFunnels เนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆกับเครื่องมือทำ Funnel นะครับของ Funnel Bank นะครับซึ่งเป็นระบบคล้ายๆกันนะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนหน้าตานิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าผมอยากจะโปรโมตตัวนี้นะครับ ผมทำไงนะครับ ผมก็ไปเว็บไซต์ที่ชื่อว่านะครับ Answer the Public นะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ Answer the Public นะครับ แล้วผมก็เอาคำว่า ClickFunnels นะครับ เข้าไปค้นหา สิ่งที่เราจะได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับ นั่นก็คือคำถามนะครับ นี่ฮะคำถามต่างๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะซึ่งพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาไปทำบล็อก เราสามารถเอาไปทำ YouTube นะครับ นี่ฮะ ไอเดียเพียบเลยใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราจะไปทำเกี่ยวกับพวก Affiliate เจ้าไหนเนี่ยนะครับ เราก็เอาคำถามพวกนี้แหละครับ ที่เขาถามเกี่ยวกับตัวเครื่องมือเนี่ย เอามาใช้นะครับ เอามาทำเป็นบล็อกทำเป็น YouTube นะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นคนเนี่ยมันก็ถามไปตลอดครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นครับในการที่เราจะเริ่มต้นในการทำ Affiliate นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ นอกจากที่ Funnel Bank เขาจะมี Affiliate ของเขาแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีอีกตัวนึงซึ่งเรียกว่า One Funnel Challenge นะครับ ตัว One Funnel Challenge เนี่ยนะครับก็เป็นคอร์สนะครับที่เขาให้คนเข้ามาเรียนรู้นะครับวิธีการใช้งานตัวแพลตฟอร์ม แล้วเขาก็ให้ Affiliate เนี่ยไปช่วยโปรโมทนะครับ ค่าคอม 50% นะครับ 50% เลยนะครับ แล้วก็นะครับการที่จะเข้าไปโปรโมทไอตัว One Funnel Challenge ได้เนี่ยนะครับ เราเองนะครับจะต้องผ่านเงื่อนไขของเขาก่อนนะครับ ก็คือเราก็ต้องใช้เครื่องมือของเขานะครับ ใช้ไอตัว Funnel Bank เนี่ยแล้วสามารถสร้างเงินให้ได้ 25,000 นะครับภายใน 30 วัน โดยเขาจะสอนนะครับเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่า คุณทำยังไงให้มันได้ 25,000 นะภายใน 30 วัน แล้วคุณก็จะผ่านนะครับในการที่จะเข้าไปโปรโมทสินค้าของเขาทำไมมันถึงต้องทำอย่างนั้นด้วยนะครับ การที่เราทำ Affiliate ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักสินค้านั้นดีก่อน เราต้องบรรยายนะครับ อธิบายให้คนอื่นรับรู้ได้เหมือนกันว่าของมันดีแล้วก็เราเนี่ยเคยใช้มาแล้ว แล้วมันได้ผลจริงๆนะครับ ไม่ใช่ไปโปรโมทอะไรก็ตามที่เราไม่รู้นะครับไอการที่เราโปรโมทสิ่งที่เราไม่รู้เพื่อที่จะแบบได้ค่าคอมเนี่ยนะครับ คนฟังเขาก็รับรู้ได้ว่ามันไม่อินนะครับ แต่ว่าถ้าเราอธิบายนะครับ เราทำคอนเทนต์ออกมาแล้ว คนที่จะมาสมัครต่อเราเขารับรู้ได้ว่าเราเนี่ยนะครับรู้จริงนะครับ แล้วเราเชื่อว่ามันดีจริง ๆ นะครับเขาก็อยากจะมาใช้ด้วยนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คิดว่ามันยากใช่ไหมครับ แน่นอนครับ มันยากแน่นอน มันไม่ง่ายเหมือนการที่เราไปขายพวกของที่มันจับต้องได้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นมันสูงนะครับ ไอตัวที่ผมทำอยู่เนี่ยค่าคอมเนี่ยก็ 2-3 พันเลยนะครับต่อ1เซลล์เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ความยากเนี่ยมันก็ต้องมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราไม่รู้นะครับ เราจะทำไม่ได้นะครับ วันนี้เราไม่รู้เราก็เรียนให้มันรู้ แล้วก็ลงมือทำให้มันเข้าใจ แล้วเราก็จะทำได้เองนะครับ ถ้าเราเอาเวลาผ่านไปไม่ได้มาลงเรียนรู้นะครับ เราก็จะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ อย่างน้อยเนี่ยครับผ่านไปปี 2 ปีแล้วครับแล้วเราเข้าใจเราสามารถลงมือทำให้มันแบบมีความชำนาญมากขึ้นนะครับ เราก็จะเป็นคนที่เก่งได้ในอนาคต อย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำกับมันให้สุดๆนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องของการทำ Affiliate เพื่อความยั่งยืนนะครับ ก็เรื่องของการเก็บเมลกับ list นะครับ การสร้าง offer พวกนี้นะครับ ผมได้ทำสรุปนะครับ เป็นคอร์สเล็กๆนะครับ ราคาไม่แรงมาก 590 บาทนะครับ แล้วก็มีพวกโบนัสต่างๆ มากมายที่ผมจะเอามาแถมให้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ผมปักเอาไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ โอเคครับ เรื่องของการทำ Affiliate นะครับ การได้เงินทุกเดือนนะครับ ทุกเดือนนะครับ ไปตลอดชีพนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสงสัยเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์ถามผมได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับ ทักเข้ามาถามผมในไลน์ได้ โอเคครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ